วันนี้พาเพื่อนๆมาทำพะโล้เต้าหู้ฉบับง่ายๆ ทำกินง่ายๆสบายๆที่บ้านนะ งดเนื้อสัตว์บ้าง ก่อนอื่นก็ต้มไข่ก่อนเลย ต้มไข่เสร็จแล้วก็มาปอกไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำซีอิ๊วดำมาคลุกกับไข่นะคะ ก็บอกแล้วไงว่าเราฉบับง่ายๆไวๆเร็วๆ แล้วก็นำเต้าหู้หั่นแล้วนำไปทอดให้กรอบแห้งดีทั้งสองด้านเลยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นจะทำให้เต้าหู้เราเปื่อยยุ่ยได้เวลาเราเอาไปต้มกับน้ำพะโล้ เสร็จเรียบร้อยแล้วพักไว้ เรามาทำน้ำพะโล้กันเลย ใส่น้ำมันนิดหน่อย ผัดสามเกลอลงไปให้หอม เติมน้ำลงไปและไข่ที่เราคลุกดำไว้ เติมน้ำให้ท่วมไข่นิดหน่อยนะ สูตรดูตามซอง ใส่ผงพะโล้สำเร็จรูปรสดี1ซองลงไปเลย เดือดแล้วใส่เต้าหู้เป็นอันเสร็จชิมรสอีกนิดหน่อย แต่ชิมแล้วนะพอดีเลย นำงวดออกมาโรยผักชี